ตั้งแต่ 9 มิถุนายน 2565 เป็นต้นไป คนไทยสามารถปลูกกัญชาไว้ที่บ้านได้แล้วนะคะ ส่วนจะนำไปใช้ประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหน เสรี 100% เลยหรือไม่ ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับประชาชาติ In Brief ฟังข่าวเล่าครบจบที่เดียว EP 25 ร่วมบันทึกประวัติศาสตร์ วันที่ประเทศไทยปลดล็อกกัญชาจากพืชยาเสพติด ตามนโยบายของรัฐบาลออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ 5 พุทธศักราช 2565 ส่งผลให้ทุกส่วนของกัญชา กัญชง ไม่เป็นยาเสพติด ยกเว้นสารสกัดจากช่อดอกที่มีสาร THC เกิน 0.2% โดยน้ำหนักที่ยังคงเป็นสารเสพติด หมายความว่าการผลิต นำเข้า ส่งออก จำหน่าย เสพ หรือมีไว้ในครอบครองกัญชา จะไม่ผิดกฎหมายอีกต่อไป ส่วนผู้ที่ต้องการปลูกก็ไม่ต้องขออนุญาต เพียงจะแจ้งผ่านแอปพลิเคชันปลูกกันที่อย.จัดทำขึ้นมา แต่หัวใจสำคัญที่ว่าประชาชนจะนำกัญชามาทำสินค้า หรือใช้ประโยชน์อะไรได้มากน้อยแค่ไหน จะเสรี 100% หรือไม่ ต้องรอให้ร่างพรบกัญชากัญชงที่พรรคภูมิใจไทยเสนอ ที่เพิ่งผ่านการพิจารณาลงมติของสภาวาระแรก ซึ่งคาดว่าอีกไม่นานจะเข้าสู่วาระ 2-3 และมีผลบังคับใช้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังวันที่ 9 มิถุนายนจึงยังเป็นสุญญากาศตามคำนิยามของรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนายวิษณุเครืองาม เพราะการที่กัญชาจะเป็นพืชที่ปลูกใช้เสพเสรีนั้น อยู่ภายใต้เงื่อนไขต่างๆที่กำหนดไว้ในกฎหมายที่เกี่ยวข้องหลายฉบับ และหลายเรื่องก็ยังมีกฎหมายควบคุมอย่างน้อย 6 ฉบับ รองนายกวิษณุสรุปให้เข้าใจง่ายๆว่ากัญชาเสรีคือนำมาปลูกได้ แต่เมื่อเริ่มนำมาใช้อาจเป็นปัญหา ใช้ใบไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นช่อหรือดอกใช้ไม่ได้ ดังนั้นใครที่จะเอาช่อหรือดอกกัญชาไปผสมในหม้อก๋วยเตี๋ยวทำไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ถือว่าเป็นความผิด ขณะที่คณะกรรมการสื่อสารและประชาสัมพันธ์การใช้กัญชาอย่างเข้าใจ ยืนยันว่าสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขผลักดัน คือการนำกัญชากัญชงมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ การดูแลสุขภาพการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้แก่ประชาชน โดยไม่มีการสนับสนุนให้ใช้กัญชาในทางบันเทิงและนันทนาการ กระทรวงสาธารณสุขยังเตรียมความพร้อม รองรับผลกระทบที่อาจเกิดจากการนำกัญชากัญชงไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม เช่น ห้ามจำหน่ายให้ใช้ในสตรีมีครรภ์ สตรีให้นมบุตร และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีการออกประกาศกำหนดให้กลิ่นควันกัญชากัญชงเป็นเหตุรำคาญ มีการตอกย้ำชัดๆว่านโยบายนี้ไม่ครอบคลุมถึงการสูบหรือการบริโภค เพื่อความบันเทิงหรือนันทนาการ เพราะไม่ใช่วัตถุประสงค์ของกระทรวงสาธารณสุข เท่าที่ฟังมาทั้งหมดจึงพอสรุปได้ว่ากัญชายังไม่เสรี 100% ในประเทศไทย หากมีข้อสงสัยเรื่องการปลูกการสกัด หรือการขออนุญาตผลิตผลิตภัณฑ์ ให้สอบถามเพิ่มเติมโทร 1556 กด 3 หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนั้นๆ แม้จะมีการประกาศ Kick Off นโยบายกัญชาเสรี แต่ไม่ได้หมายถึงว่าประชาชนทุกคนจะสามารถปลูก เสพ ขาย และผลิตสินค้าจากกัญชาได้ โดยปราศจากการกำกับตามกฎหมาย